สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนที่เคารพทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ขณะนี้นะครับ ข่าวดีครับ ครูทางโรงเรียน นัดรับเงินช่วยนักเรียนยากจน ปีการศึกษา 2568 เทอมที่ 1 แล้วนะครับ อนุบาลจะได้ 2,000 บาทต่อคนนะครับป.1 ถึงป.6 และม.ต้นนะครับม.1 ถึง 3 จะได้คนละ 1,920 ม.ปลายม.4 ถึง 6 เฉพาะโรงเรียนม.4 ถึง 6 นี่เฉพาะโรงเรียนสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ จะได้ 3,420 บาท ย้ำ ไม่ได้ได้ทุกคนนะครับ ได้เฉพาะนักเรียนที่เข้าเกณฑ์ ยากจนตามเกณฑ์ของกองทุนกสศหรือกองทุนเพื่อความเสมอภาคเขากำหนดนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้ ใครจะได้ไม่ได้กองทุนกสศเป็นผู้พิจารณาโดยครูทางโรงเรียนไปสำรวจข้อมูลเยี่ยมบ้านนักเรียนแล้วก็กรอกข้อมูลออนไลน์ไปให้กองทุนกสศเขานะครับ ซึ่งปีการศึกษา 2568 จะจ่าย 2 เทอมนะครับ เทอมที่ 1 ได้ ตามจำนวนที่โชว์อยู่ในหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็เทอมที่ 2 ของปีการศึกษา 2568 ก็จะได้เท่ากันนี้สำหรับคนที่ได้นะครับ ทีนี้ปีการศึกษา 2568 นี้ครับแยกออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มได้รับต่อเนื่อง คำว่ากลุ่มได้รับต่อเนื่องหมายถึง คนที่ได้รับเมื่อปีการศึกษาที่แล้วนะครับได้รับครั้งที่ 1 ปีนี้จะได้รับอีกเขาเรียกว่ากลุ่มต่อเนื่อง หรือ เมื่อปีที่แล้วได้รับเป็นปีที่ 2 ปีนี้จะได้รับเป็นปีที่ 3 เขาเรียกว่ากลุ่มต่อเนื่องนะครับ คือเงินกองทุนเพื่อ ความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่าทุนเสมอภาคนี้นะครับ นักเรียนคนใดที่เริ่มได้ ปีไหนนะครับ ก็จะได้ติดต่อกัน3ปีนะ พอปีที่ 4 จะต้องสำรวจใหม่ เพราะนั้นในปีการศึกษา 2568 ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มได้รับต่อเนื่องนะครับ ส่วนอีกกลุ่มก็คือกลุ่มสำรวจใหม่ กลุ่มสำรวจใหม่ก็คือเมื่อปีที่แล้วไม่ได้รับเงินปีนี้เขาสำรวจใหม่ หรือเมื่อปีที่แล้วได้รับเงินต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ปีนี้หมดสิทธิ์ได้รับเงินแต่ว่าก็จะถูกสำรวจใหม่ว่าได้รับไหม ใครได้รับก็จะได้รับต่อเนื่องไปอีก3ปีใครไม่ได้รับก็จะ ไม่ได้รับไปปีหน้าสำรวจใหม่ทำนองนี้นะครับเอามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ กลุ่มต่อเนื่องนะครับ กลุ่มต่อเนื่องมีการโอนเข้าบัญชีให้นักเรียน พร้อมเพย์นะครับบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลัก หรือโอนเข้าบัญชีผู้ปกครองไปแล้ว รอบที่1โอนแล้วเมื่อ21กรกฎาคม68ถึง24กรกฎาคม68นะครับส่วนใครโอนไม่สำเร็จยังมีรอบโอนเก็บตกครับ ทีนี้มาดู ตอนนี้ขณะนี้นะครับนักเรียนหรือผู้ปกครองนักเรียน นะวันนี้วันที่6สิงหาคม2568นะครับนักเรียนผู้ปกครองนักเรียนรอฟังข่าวครูจะนัดรับเงินนี้นะครับวันไหนนะ เพราะครูเริ่มนัดจ่ายแล้วในกลุ่มที่จะรับเป็นเงินสดนะครับ ครูจะเริ่มนัดจ่ายตั้งแต่บัดนี้ จนถึงไม่เกินวันที่24ตุลาคม2568ก็จะมีโรงเรียนได้ช้าได้เร็ว ว่ากันไปตามหลักเกณฑ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้ในเดือนสิงหาคมนี่แหละครับส่วนใหญ่จะได้ในเดือนสิงหาคมนี้ ส่วนที่ได้ช้าก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ชายแดน ติดเขมรทำนองนี้เพราะว่าอาจจะบันทึกข้อมูลล่าช้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากพายุวิภานะครับเขาทำช้า ฝนตกอะไรบ้างน้ำท่วมบ้างแล้วก็อินเทอร์เน็ตมีปัญหา กลุ่มโรงเรียนที่จะได้ช้าก็จะมีบางโรงเรียนนะครับ อาจจะได้ช้าถึงเดือนกันยาตุลาโน่นนะครับ แต่โรงเรียนส่วนใหญ่ จะได้ในเดือนสิงหาคมได้รับนี่แหละครับครูกำลังนัดรับเงิน ถ้าถูกนัดรับเงินที่โรงเรียนวันไหนก็ไปรับวันนั้นนะครับ จะได้เฉพาะนักเรียนยากจนนะครับกลุ่มได้รับต่อเนื่องปีการศึกษา2568เทอมที่1อนุบาล 2,000 บาทป.1 ถึง 6ม.1 ถึง 3 1,920 บาทม.4 ถึง 6เฉพาะโรงเรียนสังกัด กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจะได้คนละ 3,420 บาทเอาเฉพาะนักเรียนยากจนนะครับ โรงเรียนไหนจะได้บ้าง ก็มี6สังกัด โรงเรียนนะครับ ครูกำลังนัดรับเงินที่โรงเรียนช่วงนี้จนถึงไม่เกิน24ตุลาคม68กลุ่มต่อเนื่องนะครับกลุ่มได้รับต่อเนื่อง6โรงเรียนก็มี6สังกัดโรงเรียนที่ได้เงินก็มีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐนั่นแหละครับอันนี้เป็นโรงเรียนส่วนใหญ่ทั่วประเทศนะครับอีกกลุ่มโรงเรียนที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้โรงเรียนสังกัดอบต.โรงเรียนสังกัดเทศบาลประมาณนี้นะครับโรงเรียนสังกัดอบจ.อะไรประมาณนี้ครับก็ได้นะครับ ต่อไปครับโรงเรียนสังกัด ตำรวจตระเวนชายแดนก็ได้ โรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนก็ได้โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครกทมก็ได้ โรงเรียนสังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้นะครับ อ้าวกลุ่มต่อเนื่อง กลุ่มได้รับต่อเนื่อง รอรับการนัดจากครูโรงเรียน โรงเรียนนัดรับวันไหนก็ไปรับที่โรงเรียนนะครับ ต่อไปเป็นกลุ่มสำรวจใหม่นะครับ กลุ่มสำรวจใหม่เนี่ยเขาบอกว่า ครูเยี่ยมบ้านไปแล้วในช่วงเปิดเทอมใหม่ๆนั่นแหละครับ และ กองทุนกสศ.จะประกาศรายชื่อวันที่21สิงหาคม2568ว่าใครได้รับบ้างโรงเรียนเขาก็จะตรวจสอบรายชื่อว่าใครได้รับนะ21สิงหาคมนี่จะรู้นะครับกลุ่มสำรวจใหม่นะครับ ทีนี้ในช่วงวันที่21ถึง27สิงหาคมนะครับ ทางกองทุนกสศ.เขาก็จะเริ่ม โอนเงินไปโรงเรียนนะ ทีนี้ในช่วงวันที่ 21 สิงหาคมถึง 27 สิงหาคม 68 นี่ ก็จะมีการโอนเงินให้นักเรียนนะครับ โอนเงินในกลุ่มที่ โอนเงินเข้าบัญชี นักเรียน บัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีผู้ปกครองที่โอนไม่สำเร็จเมื่อ 21 กรกฎาคมถึง 24 กรกฎาคมนี่ใครโอนไม่สำเร็จเขาจะมีการโอนซ้ำ 21 ถึง 27 สิงหานะครับ ด้วยนะครับ แต่ว่า กลุ่มใหม่นะครับสำหรับกลุ่มใหม่รับเป็นเงินสดนะครับ 21 ถึง 27 สิงหาคมเป็นกลุ่มรับต่อเนื่องที่ยังโอนไม่สำเร็จ เมื่อ 21 ถึง 24 กรกฎาคมนะครับกลุ่มโอนนะครับโอนไม่สำเร็จ 21 สิงหาถึง 27 สิงหาเนี่ยเขาโอนซ้ำรอบที่ 1 นะครับ ทีนี้ กลุ่มสำรวจใหม่นะครับวันที่ 8 กันยายนเป็นต้นไปถึง 3 ตุลา 68 โรงเรียนจะนัดรับเงินนะครับ 8 กันยาถึง 3 ตุลา 68 โรงเรียนจะนัดรับเป็นเงินนะ ในกลุ่มสำรวจใหม่นัดรับเงินที่โรงเรียน 8 กันยาถึง 3 ตุลาคม 68 นะครับอันนี้ ก็นำข่าวมาบอกล่วงหน้าก่อนในกลุ่มนั้นนะครับ ส่วนกลุ่มที่กำลังนัดอยู่ขณะนี้ กำลังนัดไปรับเลยขณะนี้ก็คือกลุ่มได้รับต่อเนื่องนะครับกลุ่มได้รับต่อเนื่อง อนุบาล 2,000 ป.1 ถึงม.3 1,920 ม.4 ถึง 6 เฉพาะโรงเรียนสังกัดตชด.ตอนนี้ครูกำลังนัดไปรับที่โรงเรียนกลุ่มต่อเนื่องนะครับ ใครถูกนัดไปรับวันไหนก็ไปรับได้ที่โรงเรียนครับก็ขอแสดงความยินดีกับ พ่อแม่ผู้ปกครองหรือนักเรียนยากจนที่เข้าเกณฑ์ที่ได้รับเงินในครั้งนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งข่าวไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์